สวัสดีครับ เราจะมาพบกับการ ตั้งเวลาของนาฬิกา WR รุ่นหน้ากากล้อมเพชรนะครับ เอ่อ เริ่มต้นก่อน นาฬิกามีอยู่ด้วยกันสามปุ่ม ปุ่มล่างซ้ายเป็นปุ่ม ดำเนินการเพื่อตั้งเวลา ปุ่มบนซ้ายเป็นปุ่ม แสดงโหมดเพื่อ ปรับเลื่อนการตั้งเวลา ปุ่มล่างขวาเป็นการเลื่อนตัวเลขขึ้น เพื่อตั้งเวลาครับ ก่อนอื่นถ้าจะตั้งเวลาเราต้องกดปุ่มล่างซ้ายก่อน สามที ทีแรกเป็นการตั้งเวลาจับเวลา ทีที่สองเป็นการจับเวลาวิ่งอัตโนมัติ ทีที่สาม พอเลขวินาทีของนาฬิกากระพริบแสดงว่าการเริ่มการตั้งเวลาได้เริ่มขึ้น ขั้นตอนต่อไปต้องกดปุ่มบนบนซ้ายเพื่อ จะตั้ง เวลาของชั่วโมงนาทีวันที่ ต่างๆ กดทีนึง ไฟจะกระพริบขึ้นมาแล้วก็ตัวเลขก็จะพริบขึ้นมาเป็นตัวเลขของชั่วโมง อ่า ตอนนี้ เก้าโมงสี่สิบ ห้า เราต้องเลื่อนไปที่เลขเก้าครับ โดยกดปุ่มล่างขวาครับ ที่เก้า กดปุ่มบนซ้ายอีกทีนึง เพื่อจะไปที่เลขสี่สิบอ่านาที ได้มีการตั้งนาที นาทีตอนนี้สี่สิบห้าเราต้องกดไปอีกสามครั้ง เป็นสี่สิบห้าโอเค คราวนี้ก็ได้ทำการตั้งชั่วโมงและนาทีเรียบร้อยแล้ว กดบนซ้ายครั้งต่อไป จะเป็นการตั้งเดือน เดือนตอนนี้วันที่เก้าเดือนสองอ๋อเดือนสองถูกต้องแล้ว กดครั้งต่อไปจะเป็นการตั้งวันที่ วันที่ยี่สิบสามกระพริบอยู่ เราต้องกด ปุ่มล่างขวาเพื่อจะตั้งไปถึงวันที่เก้า กดสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพอถึงเลขเก้านะครับ เราก็จะไปตั้งวัน วันอีกทีหนึ่งโดยกดปุ่มบนซ้าย กดปุ่มบนซ้าย ที เอช กระพริบ ที เอช คือวันพฤหัสนะครับ เราต้องการไปวันอังคารซึ่งเป็นวันที่เก้า กดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์ อังคาร ที ยู Tuesday วันอังคารครับ พอถึงขั้นตอนนี้แล้วแสดงว่าเราได้ตั้งครบหมดแล้ว เรากดปุ่มล่างซ้ายอีกทีเพื่อยืนยันว่าตั้งเวลาหมดแล้ว ตืด อืม คราวนี้เรียบร้อยครับ วันอังคารที่เก้า เก้าโมงสี่สิบหกนาที ทีนี้ตัวหนังสือที่ขึ้นอยู่มันเป็นระบบ พี เอ็ม นะครับ ถ้าเราอยากเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมายถึงถ้าต่อจาก สิบสองนาฬิกาเป็น สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกาไม่กลับมาเป็นเลขหนึ่งใหม่ในระบบ เอ เอ็ม พี เอ็ม เราก็ต้องกดปุ่ม บนและขวาพร้อมกัน ตืดก็จะเป็นระบบ ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ